สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเฮียแซม
พี่อุ้มทีอาคาค่ะ
เราอยู่ที่
ทีอาคาเสรีไทย 73 ค่ะ
ครับ วันนี้พิเศษสุด
โห ค่ะ
มีกระบะสภาพสวยๆ เป็นรุ่นไหนครับพี่อุ้ม
เป็น Toyota Revo ค่ะ 2.4 ปี 2016วันนี้เขาเรียกว่ากระบะพารวยค่ะเฮียขาค่ะ
ครับรถ ใช่ ใช่ครับ รถทุกคันเป็นรถมือแรก รถทุกคันวิ่งเพียงหลักหมื่นประวัติเช็คศูนย์ทุกคัน
ค่ะ
กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้าน่าใช้มาก
ค่ะ โอ้โห สีขาวล้วนๆเลยเรามีมากกว่า
ใช่ครับ
20 คันให้ลูกค้าเลือก
ให้เลือก รีบมาด่วนเลยและทุกคันจัดโปรโมชั่นพิเศษ
399,000 บาท
ใช้เงินออกรถ
999 บาทเท่านั้นนะคะ
ผ่อนเดือนละ
ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาท
ครับ
รับรองได้เลย มาแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ครับ รถทุกคันสภาพสวยมาก เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่อุ้มพาชมรถกันดีกว่า
โอ้โห ได้เลยค่ะเพราะว่ามีมากกว่า
ครับ
20 คันใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่อุ้ม
ใช่ครับ
พาดูเลยค่ะว่าเรามีรถจริงจอดจริงนะคะ ราคาจริงด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตามพี่อุ้มมาดูเลยค่ะ สำหรับ Toyota Revo นะคะ 2.4 ปี 2016 ทุกคันที่จอดอยู่นะคะ กระจังหน้าจะมาพร้อมเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ส่องสว่าง เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ เป็น 150 แรงม้า โอ้โห มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะว่าห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ สวยงามใสสะอาดมากนะคะ ดูใกล้ๆกันเลยนะคะน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่มีขยับ รถคันนี้ไม่ได้ผ่านการถอดแล้วก็การเก็บสีมาเลยนะคะ คันนี้ยังเป็นสีเดิมบางทั้งคันอยู่ จุดสำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ จะรู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้ปีอะไรนะคะ เรามีแผ่นเพจอยู่ด้านข้าง แผ่นเพจบอกถึงเลขตัวถังเลขเครื่อง แล้วก็วันปีที่ผลิตอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจสบายใจได้ ซื้อรถขอให้ลูกค้าดูจุดนี้ด้วยนะคะ มาตรฐานมก.สติกเกอร์อยู่ครบเลยค่ะ คานหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าซ้ายขวาหน้าข้างนะคะ คานหน้าเป็นเดิมที่สุดที่สำคัญนะคะ ตาโตโยต้าตรงนี้ต้องมีนะคะ มีตาโตโยต้านูนขึ้นมาบ่งบอกได้เลยว่า ฝากระโปรงเดิมๆ ยางกู๊ดเยียร์ปี 2019 สำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้านบนครอบด้วยโครเมียม ตอนนี้พี่อุ้มมาอยู่ในรถ Toyota Revo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าใช่ไหมคะ แต่เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะว่าลูกค้าจะชอบประเภทไหน มีเบาะหนังสีดำทั้งคันด้วยนะคะ แล้วก็มีเบาะผ้าสีดำทั้งคันด้วยค่ะ มีแอร์แบ็กอยู่ทั้งหมด 3 ลูกด้วยกันนะคะ จุดที่ 1 ก็คือคอนโซลฝั่งซ้ายนะคะ จุดที่ 2 อยู่ที่ตรงพวงมาลัยนะคะ และจุดที่ 3 ก็จะอยู่ตรงหัวเข่า เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของรถคันนี้แน่นอนเลยค่ะ มีความปลอดภัยสูงมาก สำหรับเครื่องเสียงรถคันนี้นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อวิทยุ CD แล้วก็ MP3 ได้นะคะ มี AUX นะคะ นี่ AUX USB เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ขณะที่ขับขี่อยู่นั้นลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ส่วนเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ manual 5 speed นะคะ ไล่ลงมาก็จะเจอปุ่ม power mode แล้วก็ปุ่ม eco mode นะคะ ส่วนกระจกข้างประตูเป็นแบบออโต้นะคะ กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้าค่ะ ส่วนความสะอาดของรถยนต์ Toyota Revo คันนี้นะคะ ที่อาคาเสรีไทย 73 เราบอกเลยว่า เน้นเรื่องความสะอาดให้กับทางลูกค้านะคะ มีการอบโอโซน ตัดพรมกระดุมอย่างดีให้เข้ารูปกับรถแต่ละคัน ลูกค้าซื้อรถที่ทีอาคามั่นใจว่าได้รถสะอาดแน่นอนเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีเน้นย้ำอยู่เสมอว่า Toyota Revo ที่มีอยู่ทุกคันนะคะ มากกว่า 20 คัน เรามีกระบะ liner ทุกคันนะกับด้านท้ายของ Toyota Revo คันนี้นะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าเรามีตา Toyota นะคะ Hilux นะคะ เป็นรุ่นของ Toyota HILUX REVO อยู่ครบหมดเลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ลงมานะคะ กันชนท้ายเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ อำนวยความสะดวกสบายให้กับรถคันนี้อย่างแน่นอนเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูคลิป Toyota Revo 2.4 ปี 2016 เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หากชื่นชอบติดตามทีอาคาได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ Facebook นะคะ รถมือ2 ทีอาคาค่ะ หรือที่ Line แอดนะคะ @TR ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วชอบใจฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จาก TR ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่อุ้มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ